เฮ้ยพี่พี่ คนป่ามาตอนไหนวะเนี่ย โอ้โห ใช่คนป่าหรือเปล่าวะ อยู่ใต้ต้นอะไรวะเนี่ยต้นเบลอเลยทุกคน เหมือนเขารู้ว่าเรามาทุกคน มาบังลาดตระเวนอยู่หรือเปล่าเพราะว่าข้างหน้าอีกประมาณกิโลกว่าจะเป็นถ้ำเขาแต่ว่าเขามาอยู่นี้เพราะว่า มันลาดตระเวนแน่เลย มาไม่ได้มาทำร้าย มาชี้หน้าเด็กคนนี้ทุกคนนะ มาชี้หน้าเด็กคนนี้พี่ อะไรอะไรก่อกวนแล้วก็โอ้ใจเย็นทำร้ายทำร้ายอย่าอย่าทำร้ายน้องนะอย่าทำร้ายน้องนะอย่า ผมเคยช่วยพวกคุณพวกคุณจำได้เปล่าต้นไม้เคยช่วยคุณอะ ที่วันนี้ผมกลับมาให้คุณช่วยคุณไม่ช่วยผมเลยเหรอ อะไรวะ กูกลับพวกกูก็กลับมาช่วยยึดถ้ำให้เนี่ยกลับมาทำเงี้ยกลับมาขอแค่ความช่วยเหลือทำไมไม่ไม่ช่วยกันเลยวะ เนี่ยพ่อโอ้โห สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกทุกท่านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมทุกคน วันนี้ท่านทุกคนผมก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมจะมาบอกพี่ เอฟ ซี นะแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผม อยากจะบอกไหมจริงๆก็ลึกๆก็ค่อนข้างจะรู้สึกว่าเกรงกลัวนะคนนะถามใช้คำว่าเกรงกลัวดีกว่าเพราะผมได้นำตัวของลูก อาอาจารย์หมอผีผม พาหนีออกมาจาก จุด เหมืองทรายหรือว่าเหมืองทรายร้างคนนะเป็นบ่อทรายร้างซึ่งตอนเนี้ย พ่อมันอะ มันน่าจะรู้ตัวทุกคนนะเด็กคนนี้น่าจะรู้ตัวแล้ว ว่าพ่อเขาอะเสียทุกคนนะเสียจากอ่าผมก็เล่าให้ให้ฟังอะพ่อเขาเสียจาก อ่าน้ำมือของลูกอ่าเหมือนเป็นทาสของเขาเองอะทุกคนนะ เป็นทาสเป็นบริวารเขาที่เป็นสมิงแก่ทำการ สังหารโดยการ ทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วก็กินต่อหน้าต่อตาผมนะทุกคนนะ คือถามว่าเป็นเรื่องแบบน่าเศร้าอย่างแต่ว่าข้อดีคือเรา อืมสามารถหยุด หยุดยั้งการอ่าใช้คาถาอาคมของมันได้โดยการ ไม่ <coughs> ต้องกลัวว่ามันจะไปทำร้ายใครอีก แต่ข้อเสียคือ ไอ้สมิงแก่มันได้อาคม มากกว่าเดิมซึ่งมันกิน อาจารย์มันเอง ที่เคยให้อาคมมันแล้วก็ทำให้มันเป็นสมิงเนี่ย มันกลับไปกินอาจารย์เองแล้วทำให้มันแบบมีอิทธิฤทธิ์มากกว่าเดิมมีเขาเรียกว่ามีของขลังอ่ะมีมนต์ดำอ่ะที่มากกว่าเดิมอาจจะหลายเท่าตัวทุกคนซึ่งตอนนี้มันกำลังอาละวาดหนักอยู่และผมก็พาน้องคนนี้มาผมทุกคน ทุกวันนี้ผมไม่รู้จักชื่อน้องทุกคนนะ ไม่มองหน้าผมไม่คุยผมนะก้มหน้าก้มตาแล้วก็ผมคิดว่าวันเนี้ยจะพามา ฝากไว้กับคนป่าก่อน ก่อนหน้านี้ผมพาไปอยู่ที่กระต๊อบน้องต้นไม้เก่าทุกคนนะกระต๊อบที่ผมเคยสร้างอยู่กับน้องต้นไม้ ซึ่งผมคิดว่ามันอันตรายเกินไปเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านพ่อแม่ผมเนี่ยมันจะเสี่ยงเกินไปนะทุกคนนะ ผมเลยจะมาจะมาหาถ้ำคนป่ามาปรึกษาเขาดูว่าเขายินดีจะช่วยผมหรือเปล่า ไม่สามารถบอกได้ว่า จะ ตกลงไหมหรือว่าได้ไหม ผมจะรอดูหน้างานทีนี้ว่าเขาจะโอเคหรือเปล่า อันดับแรกผมต้องเดินทางไปที่ถ้ำเขาก่อนแล้วก็ ค่อยเจรจาเขาเรื่อยๆทุกคนนะโอเค ว่า หนูกินขนมเปล่า หนู ผมไปเตรียมขนมที่พี่ เอฟ ซี ส่งมานะมาให้น้องกินด้วยอ่ะ ก็เผื่อเผื่อหิวระหว่างทางพี่ก็พกไว้ให้น้องกินนะ น้องสามารถสื่อสารเป็นภาษาไทยผมได้เพราะว่า ไอ้หมอผีสมิงก็เป็นก็พูดภาษาไทยได้ทุกคนนะ ก็น้องก็ได้ภาษาจากพ่อแม่มาทุกคนนะ ผมเอาขนมให้น้องกินทุกคนนะกินเลยกินเลยพี่พี่พกมาให้ให้กินอั้งเลยอั้งอั้งอั้งเออนั่นแหละกินเลยไม่ต้องกลัว กินกินกินโอเคพี่ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V2 ให้เราทีทุกคนนะถ้าพร้อมแล้วเดินทางไปที่ถ้ำคนป่ากันทุกคนนะไปขอให้เขาช่วยเหลือเราแล้วก็ รอดูคำตอบจะเป็นยังไงทุกคนมา โอเคทุกคนไป น้องก็กำลังนั่งกินขนมทุกคนนะจะได้จะไปแต่ว่าผมก็ขอรอ เด็กคนนี้กินขนมก่อนเพราะเหมือนจะหิวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมก็หากางเกง เอากางเกงที่เป็นของผมเองให้น้องใส่นะแล้วก็รองเท้า มาให้น้องใส่ก่อนซึ่งผมก็ <coughs> ทำได้เท่านี้นะทุกคนนะ จะเอาเสื้อน้องใส่น้องบอกไม่ใส่ไม่ใส่ทุกคนน้องแบบเหมือนแบบใส่มันไม่ชิดไม่สบายตัวทุกคนน้องก็เลยไม่ใส่นะทุกคน ก็เลยแค่กางเกงกับรองเท้ามาให้น้องเพื่อป้องกัน ไม่ให้พวกหนามมันตำเท้าน้องคนนะ เสร็จยังหนูมันจะหิวมากเลยพี่ มันเขาจะหิวมากทุกคน มันจะหิวจัดเลยทุกคนนี่ผมก็ อยู่ต้นทางอะเดี๋ยวขึ้นไปที่ข้างหน้าเพื่อจะไปทำคนป่ากันทุกคนหนูถ้าเจอตามพี่มานะ เรารีบไปเราจะสายเกินเดี๋ยวเกิดอันตรายกับเรา พกมีด ตลอดเวลาไม่ให้ขาดมือทุกคนอาวุธนี้ต้องพร้อมนะเข้าป่าเนี่ย ไปหนูเสร็จยัง สงสารน้องไหมถามว่าสงสารไหมสงสารมากทุกคน แต่ว่าในความเป็นจริงเราไม่สามารถ เลี้ยงเด็กได้หลายๆคนนะทุกคนนะแค่น้องต้นไม้คนเดียวผมผมก็ต้องค่อนข้างจะ ละเอียดอ่อนมากนะทุกคนนะกับเด็กเนี้ย ทุกคน แมลงไม้ทุกคนมันอยู่แบบเนียนมากพี่เจอไหม ไม่โฟกัสเลย โอ้ มันซ่อนตัวผมมองแค่ไม่ออกเลยพี่นะตอนแรกอะ ใช่ไหมเริ่มเริ่มเริ่มตัวแล้วไปหนูไปยัง ตามพี่มานะ ทุกคนไปกันต่อทุกคน อร่อยเปล่า ถือไว้ถือไว้ถือไว้ เราจะให้คืนผมน้องบอยถือไว้อย่าไว้กินเก็บไว้กินแหละเก็บไว้กินแล้วไม่ต้องให้พี่ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ถ้ำคนป่ากันทุกคน มาหนู ผมยังไม่รู้จักชื่อน้องนะซึ่งน้องก็ไม่กล้าบอกชื่อผมไม่รู้ว่ามีชื่อหรือเปล่า ไม่สามารถรับรู้ได้เลยน้องก็ไม่พูดไม่จานอกจากจะ หิวผมก็ให้กินแล้วก็กินแล้วก็เงียบทุกคน ส่วนไม่เอาไม่เอาไม่เอากินเลย
อืม
เดี๋ยวผมกิน รองเท้ากางเกงไม่ใส่
อืม
ผมพยายามเดินเส้นทางที่ผมจะใช้ประจำมากกว่านะ เส้นทางที่ผมจำได้ถ้าเส้นทางที่แบบจำไม่ได้ผมจะไม่เดินนะคนนะเพื่อความปลอดภัย ไม่รู้ว่าคนป่าจะเห็นด้วยหรือเปล่านะที่ผมจะ นำตัว ลูก อาจารย์หมอผีสมิงอ่ะ เขาจะโอเคหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อันตรายพอสมควรทุกคน อร่อยป่ะ ไม่เคยนะใครเมื่อก่อนเอออะไรกี่ อร่อยกินเลย อร่อยไหมหนู
อร่อยไหมครับ
กินอร่อยแล้วกิน
อร่อยมาก
ดอนในกังกุยโกโก้นะ ถ้าที่ใช้บ้านนะเพื่อนนะ น้องสามารถฟังทั้งกะเหรี่ยงและไทยออกได้ทุกคน เพราะไม่รู้ว่า ผมยังกังวลนะ เรื่องที่ คนป่าจะโอเคหรือเปล่า ผมพาน้องไปหาฤาษีมาทุกคนนะ น้องก็เหมือนจะ ดูมีชีวิตชีวาขึ้น ดูจะ ฟังเรามากขึ้น
อืม
กล้ากล้าเหมือนกล้าแบบ กล้าสื่อสารกับเรามากกว่าที่มากกว่าที่เจอแรกๆเป็นไรติดคอเหรอ
กินน้ำ
กินน้ำ ทุกคนน้องบอกน้องหิวน้ำนะ เดี๋ยวผมจะพักกินน้ำกัน มาทางนี้เดี๋ยวพักกินน้ำตรงนี้กัน น้องบอกว่าหิวน้ำขนมน้ำติดคอ ต้องสงสารเด็กนะทุกคนนะเพราะว่าเราก็ เป็นผู้ใหญ่กว่าเราก็มีความแข็งแรงมากกว่า แต่เราไปพักกินน้ำกันดีกว่าทุกคน ให้น้องได้พักผ่อน เพราะว่าเดินก็ค่อนข้างจะไกลแล้วก็มันเป็นเขานะทุกคนนะ ขึ้นเขาลงเขาค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อย เดี๋ยวหาจุดพักกินน้ำลมก่อน มานี่หนู มานี่ เดี๋ยวพักตรงนี้มานี่ เป็นไร
อ้อ
มาเดินมาเรื่อยๆ ฮะ มานี่มานั่งพักนี่ นั่งพักตรงนี้กัน ทุกคนตรงนี้เป็นเส้นทางที่ผมมาเจอคนป่า ถ้าจำไม่ผิดนะตรงเนี้ย เป็นที่ที่ผมเคยเจอคนป่ามาขอกินน้ำ เนื่องจากหนีไฟป่ามาทุกคนตรงเนี้ย เริ่มคุ้นตาละมานี่หนูนั่งนั่งล้มๆนี่พี่พี่เอาน้ำมาให้กิน นั่งล้มๆนั่งรอพี่ล้มๆ เออพี่เอาน้ำให้กินนะ นั่งรอนี่แหละกินขนมรอไปก่อน โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ ทำการให้น้องนั่งกินน้ำไปทุกคนนะแล้วก็แกก็นั่งชิวนั่งพักชิวๆไปก่อนเพราะว่าผมไม่อยากจะรีบเร่งหรือว่ากดดันเด็กคนนี้มากเท่าไหร่นะเอาตรงนะถามว่าสงสารไหมสงสารแต่ว่า เราต้องดูว่าเรา ต้องสงสารตัวเองด้วยไม่สงสารแต่คนอื่นที่ เราไม่ไม่ไม่รู้ที่มาที่ไปของเขารู้แค่ว่าเป็นลูกของหมอผีสมิงซึ่งตอนเนี้ย พ่อเขาเสียเสียไปแล้วแล้วเขาก็รู้แล้วทุกคน ไม่รู้ว่าเขาดีใจหรือว่าเสียใจอะไรแต่ว่าเขาไม่มีปฏิกิริยาว่าจะเสียใจหรือว่าจะดีใจอะไรสักอย่างนะ แบบเฉยๆทุกคนนะ ซึ่งคิดว่าเขาคงจะโดนทำร้ายมาพอสมควรเขาถึงเฉยๆเรื่องนี้ทุกคนนะ ตอนเนี้ยผมก็ จะนั่งพักกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปต่อ หนู เป็นไงกินน้ำไปยัง ให้เงี้ยยังจะไปต่อยัง ฮะ ไปต่อว่ายัง เสียงแหบมากเสียงเขาเล็กมากทุกคนเสียงแหบแหบ โอเค คนเราเดินทางกันต่อเลยพี่นะไป ไปหนูเดินทางต่อ ไปทุกคน เราเดินทางกันต่อนะจะไม่เสียเวลามาก เพราะว่าระยะทางก็อีกค่อนข้างจะไกลพอสมควร ไม่อยากให้มันยืดเยื้ออยากให้รีบไปเจอคนป่า รีบเจรจาแล้วก็รีบถามเลยว่าจะ รับฝากได้ไหมชั่วคราวก่อน เพราะว่าเกรงว่า ความคิดผมนะเกรงว่าไอ้พวก สมิงจะตามมาเล่นงานต่อหรือเปล่า เพราะมันน่าจะรู้แน่ว่า หมอผีสมิงอ่ะมีลูก แล้วก็เป็นลูกชายด้วย รีบไปก่อนดีกว่าก่อนที่ จะไม่ทัน เพราะไม่อยากให้ เด็กที่ยังใส่บริสุทธิ์อย่างนี้ทุกคนนะยังแบบ ยัง เป็นมีอนาคตได้ทุกคนนะไม่อยากต้องมาเจอเรื่องร้ายๆอีก เพราะว่าน้องเพิ่งจะ ผ่านเรื่องร้ายๆมา ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง อืมระวัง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  ระวังระวัง ไม่ร้อนนะทุกคนนะผมร้อนแทนนะเสื้อก็ไม่ใส่ให้ใส่ก็ไม่ใส่ทุกคน ไป นี่เป็นร่องรอยฮะ เฮ้ยพี่พี่ คนป่ามาตอนไหนวะเนี่ย โอ้โห ใช่คนป่าหรือเปล่าวะ อยู่ใต้ต้นอะไรวะเนี่ยต้นเบลอเลยทุกคน เหมือนเขารู้ว่าเรามาทุกคน มาบังลาดตระเวนอยู่หรือเปล่าเพราะว่าข้างหน้าอีกประมาณกิโลกว่าจะเป็นถ้ำเขาแต่ว่าเขามาอยู่นี้เพราะว่า มันลาดตระเวนแน่เลย มาไม่ได้มาทำร้าย มาชี้หน้าเด็กคนนี้ทุกคนนะ มาชี้หน้าเด็กคนนี้พี่ อะไรอะไร อะไร เฮ้ยเขารู้เขารู้ว่าเป็นลูกของพวกอาจารย์สมิงนะทุกคนนะ เขาไล่เหรอเฮ้ยพี่โอ้ ขอได้ไหม ช่วยช่วยช่วยไปโอ้โอ้เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงได้ไหม เอาให้ขนมกินขนมได้ไหมอ่ะได้กันได้ไหม เขารู้ ฟังก่อนได้เปล่าจะสื่อสารกันดีวะ นี่นี่นี่ นี่เขาว่า นี่นี่เป็น เป็นเด็กเป็นเด็กแบบไม่มีไม่มีไม่มีพ่อไม่มีแม่ อยู่คนเดียว เอออยู่คนเดียวไม่มีพ่อไม่มีแม่ โอ้ยเขากลัวทุกคนเขากลัวจะมีอันตรายพวกสมิงมาโจมตีเขาเขากลัวนะพี่นะ ไงดีว่าทุกคนเขาไม่ยอมรับพี่พี่ น้องนี่ร้องไห้พี่นะ ร้องไห้โอ้อย่าใจเย็นๆใจเย็นๆฟังก่อนฟังก่อนใจเย็นๆ ไว้กลับไปพี่ ร้องไห้มันมันรับรู้ได้ว่าไม่มีใครต้องการเขานะทุกคนแต่ว่าถามว่าผมไม่รังเกียจไหมไม่รังเกียจแต่ว่าผมก็ต้องรักษาความปลอดภัยของตัวผมเองด้วยทุกคนเพราะว่าถ้าอยู่ใกล้ๆกับกระต๊อบพ่อผมเงี้ย ใกล้ๆกับบ้านพ่อผมอะซึ่งมันถือว่ามีความเสี่ยงถ้า มีพวกไอ้สมิงที่มันแกะรอยตามมาเพราะว่าผมว่ามันต้องรู้สึกได้แน่ว่าเด็กคนนี้อยู่ละแวกนั้น หนูไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องหนูใจเย็นๆพี่จะหาทางแก้ ฮะ กลัวรู้แล้วว่ากลัวพี่ก็กลัวเหมือนกันพี่กลัวเองจะไม่มีที่อยู่เหมือนกัน โอ้ฟังก่อนคนป้า ใจเย็นๆอยากลองลองลองให้อยู่สักพักก่อนได้ไหม ลองอยู่วะ ให้อยู่ในถ้ำก่อนได้ไหม แบบว่าอาศัยชั่วคราวก่อน คนนี้มันเป็นหัวหน้าเผ่าทุกคนนะมันจะมีสร้อยคอเป็นของตัวเองเป็นเอกลักษณ์นะทุกคนใช่ไหมจะเป็นหัวหน้าเผ่านะทุกคน ไปอยู่ที่ถ้ำได้ไหมถ้ำฮู้ถ้ำถ้ำถ้ำนู่นอะ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าไม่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 โอเคโอเคโอเค โอเคตกลงตกลงตกลง หนูไม่ต้องร้องหนู นั่นร้องไห้ผมว่าแย่ทุกคนตอนนี้ก็เครียดแล้วเนี่ยเอาไงดีคนป่าไม่รับนะทุกคนนะคนป่าไม่ยินดีไม่ยินยอม โอ้ย ผมก็ไม่อยากให้มาอยู่นานนะที่กระต๊อบเพราะที่กระต๊อบของต้นไม้เก่าอะ อะไรคนป่า เออรู้แล้วเรากลับใจะเย็นก่อนได้ไหม เด็กร้องไห้แล้วเจอวันไหนโอ้โหฮู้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 ฮะ ไม่สนใจ น้องร้องไห้มันน้องมันเสียใจว่ามันแบบไม่มีใครต้องการน้องเลยทุกคนความรู้สึกตอนนี้นะ แม่งโคตรสงสารเลยวะ แต่ผมก็อึดอัดเหมือนกันนะถ้ามาเจออย่างเงี้ย คนป่า ขอได้ไหม เขาไม่ยอมเขายอมเด็ดขาดทุกคนเพิ่งซึ่งเขาไม่อยากให้มีไม่อยากให้มีปัญหากลับมาหาตัวเขาอีกนะเพราะว่าเพิ่งมีพวกนายพรานมาก่อกวนแล้วก็โอ้ใจเย็นทำไรทำไรอย่าอย่าทำร้ายน้องนะอย่าทำร้ายน้องนะ อย่า ผมเคยช่วยพวกคุณพวกคุณจำได้เปล่าต้นไม้เคยช่วยคุณอะ ที่วันนี้ผมกลับมาให้คุณช่วยคุณไม่ช่วยผมเลยเหรอ อะไรวะ กูกลับ พวกกูก็กลับมาช่วยยึดถ้ำให้เนี่ยกลับมาทำเงี้ยกลับมาขอแค่ความช่วยเหลือทำไมไม่ไม่ช่วยกันเลยวะ เนี่ยพ่อโอ้โหตายแล้วฮู้ ตายแล้วพ่อเขาอะตายแล้ว มันเขากลัวพวกสมิงจะมาตามล่านะทุกคนนะ ลองลองช่วยก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งตัดปฏิเสธได้ไหม ขอสักครั้งหนึ่ง ได้ไหม น้องร้องไห้คนเอาตรงกันเป็นผมผมก็เสียใจถ้ามาแล้วไม่ต้องมีคนแบบปฏิเสธไม่ยอมรับไม่ไม่อยากให้อยู่ด้วยอย่างเงี้ย มันจะเขาอยู่ใกล้ๆนะอย่าทำร้ายนะอย่าตีนะ น้องเขามันไม่ทำอะไรผิด ร้องไห้ทุกคน ไม่ต้องกลัวหนูไม่ต้องกลัวเขาแต่เขาดูเฉย เขาเขาดูเฉยไม่ต้องกลัวหนู อย่าทำอะไรนะ ผมไม่สามารถที่จะแบกรับภาระได้ อย่างนี้ได้นะเพราะเพราะต้นไม้คนหนึ่งผมก็ถือว่ากดดันพอสมควรแล้วนะ นี่ต้องเจอเด็กคนนี้ผมก็คงจะไม่ไหว เออไม่ไม่ใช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 ่สมิง ไม่ใช่สมิงน้องเป็นเฮ้ยคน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 ปุ๊บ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 คนคนปกติแหละ น้องเป็นคน คนเนี่ยคนเหมือนคนป่าแล้วเหมือนเนี่ยเหมือนเนี่ยเหมือนกันนะเหมือนกันเหมือนกันนะเหมือนกันเหมือนกัน เออกินได้กินเอาไปให้ลูกกินได้แต่ว่า เอาน้องกลับไปด้วยได้ไหม ได้ไหม วู้วู้ เออ รู้จักเหรอคืออะไร ต้องแกะก่อนแกะแกะเปลือกก่อน มีลูกอมอยู่นะทุกคนเขาเหมือนจะไม่รู้ว่ากินยังไงเขากัดไปทั้งถุงทุกคนนะ เอาไงดีวะ เออเขาจะโอเคหรือเปล่าเนี่ยเขาจะกินขนมอยู่ทุกคน โอ้คนป่า เอานี่ นี่ไปด้วยได้ไหมไปด้วยกันสองคนนี่นี่นี่ไปอยู่ด้วยเดี๋ยวจะมาคอยช่วยดูแล ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ไม่ทิ้งเดี๋ยวจะมาคอยช่วยดูแลแบบว่า เอาของกินมาให้ ของใช้มาให้ ได้ไหมขอช่วยหน่อยได้ไหม ดูสันฐานน้องอยู่แบบดูร่างกายว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่ามันอาจเป็นพวกสมิงเขาเขาไม่แน่ใจเป็นพวกสมิงหรือเปล่าไงลูกสมิงเงี้ยแต่ไม่ใช่ไงอาจารย์คือพ่อมันไม่สามารถทำพิธีให้มันได้ทุกคนพิธีของพ่อที่มันทำมันไม่สำเร็จไง มันก็เลยไม่ไม่ได้รับสืบทอดอะไรจากพ่อมันเลยนะ หนูไม่ต้องร้องหนูเขาแค่ดูเฉยๆเขาไม่ทำอะไร เขาบอกพวกพวกเขานะว่า อะไรทุกอย่างผมไม่รู้ว่าบอกอะไรแต่ว่าเขาบอกทุกอย่างอะ ตะโกนบอกนะให้รู้ว่าเป็นสัญส่งสัญญาณเสียงทุกคน เอาไงคนป้าเอาไปด้วยได้ไหมนี่เฮ้ย ไปด้วยกันสองคนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวไปอยู่ด้วยเดี๋ยวไปแบบคอยดูแลช่วยดูแล ได้ไหมเดี๋ยวไปช่วยดูแลไม่ไม่ทิ้ง แม่ไม่ใช่ ไม่ใช่สมิงไม่ใช่ว้าว้าว้าไม่ใช่ไม่ใช่ว้า เป็นนี่เป็นคนคนนี่มันนี่มันนี่เป็นคนเหมือนเหมือนคนป่าคนเหมือนกันคน พูดจริงพูดจริงสาบาน เนี่ย ไม่ได้โกหกนี่ สาบานนี่สาบานคือสัญญา ไม่ได้โกหก ได้ไหม เอาไงกันแน่วะ เดี๋ยวมันก็ยังร้องไห้ไม่หยุดทุกคนเหมือนเสียใจพี่นะเหมือนกลัวจะไม่มีที่อยู่ไม่มีใครดูแลเขานะซึ่งผมก็ไม่กล้าปล่อยให้อยู่ในป่าคนเดียวเพราะว่าคิดว่าคงจะไม่รอดแน่อยู่ในป่าคนเดียว ไม่โดนสมิงกินก็โดน ไข้ป่าแดกนะทุกคนนะ เออ แมวช่วยก่อนช่วยหน่อย อะไรวะ เครียดทุกคน ตอนเนี้ย เขาไม่ยินดีที่จะ ไม่ยินไม่ไม่ยินดีช่วยนะคนนะ ไล่ให้เขากลับไปซ้ำ ทำไงดีอะ หนูร้องไม่หยุดเลยทีนี้ ให้ผมกลับเหรอ เนี่ยเนี่ย ให้กลับสองคนเลยทีนี้กูให้กูกลับคนเดียว กลัว อ้าว โอ้ยทุกคนทุกคน ผมเครียดทุกคนเครียดแล้วปวดหัวแล้วตอนนี้ อยากกลับบ้านทีนี้ ทุกคนครับตอนนี้ผมก็เจอปัญหา ที่คิดว่าอาจจะแก้ไขยากเลยทุกคน อาจต้องกลับไปปรึกษากับเล็กอีกทีทุกคนว่าจะเอาไงต่อเพราะว่าคนป่า ไม่ยอมรับที่จะรับเลี้ยงไว้ทุกคนนะซึ่งเขาไม่อยากมีความเดือดร้อนเข้ามาหา ชนเผ่าเขาหรือว่าครอบครัวของเขาทุกคนนะ ถามว่าผมเข้าใจไหมผมเข้าใจทุกคนแต่ว่าอยากให้เขาคิดถึงวันที่ผมเคยช่วยเหลือเขา ถามว่าผิดไหมที่ไม่ช่วยเราครั้งนี้ก็ไม่ผิดทุกคนเพราะว่าเราไม่สามารถยัดเยียดให้เขาได้ น้องก็นั่งร้องไห้ยังไม่หยุดทุกคนนะ ก็เอาเป็นว่าเราต้องหาวิธีอื่นที่ ให้น้องมีที่อยู่ หรือว่ากลับไปปรึกษาก่อนกับเล็กว่าจะเอาไงต่อจะ ให้ไปอยู่ที่ไหนกันต่อ เพราะว่าตอนเนี้ย ไม่รู้ว่ายายถุงดำที่เล็กไป เจอเป็นไงบ้างหรือว่าจะยอม จะยอมให้พี่อะ รับเลี้ยงเด็กคนนี้ไหมไม่รู้ว่าเป็นลูกจริงหรือเปล่า เพราะเล็กก็บอกว่าเจอยายถุงดำแล้วที่นอนหมดสติจากการที่หนีมาจากไอ้หมอผีสมิงนะคนนะ เดี๋ยวกลับไปปรึกษาจะหาวิธีแก้ไขทุกคนก็จะไม่ปล่อยน้องแบบต้องมาลำพังนี้ทุกคนนะหาวิธีแบบช่วยให้ให้เยอะที่สุดให้ได้ให้ได้แบบให้ได้ทุกคนนะทุกอย่างทำทุกทางโอเคพี่ผมขอเดินทางกลับก่อนเพราะว่าวันนี้ถือว่า ไม่สำเร็จในการให้คนป่าช่วยนะ ถือว่า ไม่โทษเขาครับไม่โทษเรา ไม่โทษเขาทุกคนเพราะว่าเขาไม่ผิด เขาก็เข้าใจเขาว่าเขาไม่อยากจะมีพวกอะไรมาเกี่ยวข้องกับเขาอย่างเงี้ยทุกคนนะเรื่องร้ายๆไป ขอปิดคลิปแล้วขอเดินทางกลับก่อนทุกคนนะไว้รอชมกันคลิปหน้าทุกคนนะไว้พบกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับผม ไปหนูกลับบ้านหนู ไป